ปลา stonefish ปลาที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก ปลา stonefish ลำตัวป้อมเกือบกลม หัวก็มีขนาดใหญ่ หัวจะมีหนามจำนวนมาก ลำตัวสีคล้ายๆหิน ปลา stonefish จะมีพิษร้ายแรงอยู่ที่ครีบ พิษจะถูกปล่อยออกมาเมื่อถูกกระทบเยื่อหุ้มหนามฉีกขาด จะทำให้เกิดการปวดเป็นเวลาหลายชั่วโมง ถ้าได้รับพิษจำนวนมาก หรือมีอาการแพ้ พิษจะทำให้คอแห้ง ปวดเมื่อยตามข้อ ซึม เพ้อไม่ได้สติ จนกระทั่งเสียชีวิตในที่สุด เพราะฉะนั้นโปรดหลีกเลี่ยงนะครับ ปลา stonefish เป็นปลาที่มีพิษร้ายแรงนะครับ